คือจะถามว่าจากคำอธิบายฝั่งนี้ค่ะคำอธิบายตรงนี้ค่ะจะมี A B C D E F G ตรงนี้ค่ะให้ นำมาใส่ข้างหน้าตรงนี้นะคะทางฝั่งซ้าย ให้มาสอดคล้องกันอย่างเช่นต้นทุนทางอ้อมเนี่ยค่ะต้นทุนทางอ้อมนะคะหมายถึงข้อไหน A B C D E F หรือ G นะคะอ่ะลองตอบมาได้เลยค่ะอันนี้คือให้ตอบทีเดียวเลยก็ได้ค่ะหรือจะทยอยตอบมาก็ได้ว่าต้นทุนทางอ้อมคือข้อไหนนะคะ ต้นทุนคงที่คือข้อไหนต้นทุนทางตรงคือข้อไหนนะคะเดี๋ยวคอมเมนต์มาได้เลยนะคะอาจจะคอมเมนต์ทีละข้อหรือจะทั้งหมดเลยทีเดียวก็ได้เดี๋ยวระหว่างนี้ครูก็จะช่วยอธิบายไปด้วยนะคะต้นทุนทางอ้อมก่อนเลยข้อแรกค่ะต้นทุนทางอ้อมคือข้อไหนนะคะต้นทุนทางอ้อม เดี๋ยวจะ เฉลยไปทีละข้อนะคะ ต้นทุนทางอ้อมจะเป็นต้นทุนที่เป็นไงคะไม่สามารถระบุได้ชัดเจนนะคะว่าเป็นต้นทุนของหน่วยต้นทุน11อันนี้ตอบข้อ D ค่ะ ข้อ D ถูกต้องไหม โอเคถูกต้องกันนะคะต่อไปค่ะต้นทุนคงที่ ต้นทุนคงที่เป็นยังไงนะคะต้นทุนคงที่ตอบข้อ G นะคะต้นทุนคงที่คือจะไม่เปลี่ยนไปตามกิจกรรมนะคะก็คือจะมีต้นทุนคงที่อยู่แบบนั้นเนาะจะผลิตเท่าไหร่นะคะต้นทุนก็จะเป็นเท่าเดิมนะคะข้อ G นะคะ ต่อไปค่ะต้นทุนทางตรง ต้นทุนทางตรงค่ะต้นทุนทางตรงคือข้อ F นะคะต้นทุนทางตรงคือข้อ F เป็นยังไงคะคือที่สามารถระบุได้ชัดเจนค่ะว่าเป็นต้นทุนหน่วย ต้นทุน1นะคะสามารถระบุได้เนาะถ้าเป็นทางอ้อมเนี่ยไม่สามารถระบุได้ชัดเจนแต่ถ้าเป็นต้นทุนทางตรงเนี่ยจะระบุได้ชัดเจนเลย ต่อไปต้นทุนการผลิตนะคะต้นทุนผลิตภัณฑ์ ต้นทุนผลิตภัณฑ์คือ ข้อ B นะคะ ก็คือต้นทุนที่นำไปเปรียบเทียบกับรายได้ในงวดบัญชี1นะคะเพื่อหาผลการดำเนินงานนะคะต่อไปค่ะต้นทุนขั้นต้นค่ะ ข้อ A นะคะอย่างที่ เราสอนไปแรกๆเลยเนาะข้อแรกๆนะคะก็จะเป็นประกอบด้วยในส่วนของ วัตถุดิบแล้วก็ค่าแรงนะคะต่อไปค่ะต้นทุนแปรสภาพ ต้นทุนแปรสภาพคือ คือข้อ E นะคะ จะประกอบไปด้วยค่าใช้จ่ายในการผลิตแล้วก็ค่าแรงงานทางตรง อีกข้อสุดท้ายค่ะ ต้นทุนผันแปรเป็นยังไงคะ ต้นทุนผันแปรเนี่ยก็คือจะเปลี่ยนแปลงไปณระดับการผลิตนะคะ ซึ่งต้นทุนต่อหน่วยเนี่ยจะคงที่ แต่ต้นทุนรวมเนี่ยจะผันแปรไปตามระดับการผลิตนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบข้อ C นะคะ สรุปค่ะ ต้นทุนทางอ้อมตอบ D ข้อต้นทุนคงที่ตอบ G นะคะ ต้นทุนทางตรงตอบ F นะคะ ต้นทุนผลิตภัณฑ์ตอบ B ต้นทุนขั้นต้นตอบ A ต้นทุนแปรสภาพตอบ E แล้วก็ต้นทุนผันแปรตอบ C นะคะ โอเค เรียบร้อย